นางเอกบอกให้จีซอกกลับเข้าบ้านไปก่อน จากนั้นเธอก็ถามเจ้าหมาเด็กว่ามาทำอะไรที่นี่ เจ้าหมาเด็กพูดเฉยๆวกวนไปเรื่อย อ้างว่าจะมาเอาของขวัญครบรอบคืนจากนางเอก แต่สุดท้ายก็โป๊ะแตกเผลอหลุดปากพูดออกมาจนได้ ว่าที่มาหานางเอกเพราะอยากรู้ว่าใครเป็นคนส่งข้อความแปลกๆนั่นมาหาเธอ เขาเล่าว่าแว็บแรกที่เขาเห็นข้อความเวรตะไลพวกนั้น มันทำเอาเขาอยู่ไม่เป็นสุขเลย ใจนี่กระวนกระวายไปหมดกลัวว่าคนนั้น จะเป็นแฟนเก่าที่ส่งข้อความมาขอคืนดีนางเอก นางเอกรีบปฏิเสธอย่างไวว่า มันไม่ใช่อย่างที่เขาคิด เจ้าของเบอร์นั้นเขาส่งข้อความมาผิดเฉยๆ เจ้าหมาเด็กได้ยินดังนั้นก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก ที่รู้ว่ามันไม่ใช่อย่างที่ตัวเองคิด จากนั้นเขาก็ถามนางเอกต่อว่าตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้าง เวลาเจอหน้าเขาที่ทำงานรู้สึกอึดอัดไหม นางเอกสารภาพไปตามตรงว่ามันก็มีบ้าง สำหรับเธอแล้ว มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะลืมใครสักคนได้อย่างรวดเร็ว ส่วนเจ้าหมาเด็กก็ไม่ต่างกัน ไม่มีวันไหนเลยที่เขาจะลืมนางเอกได้อย่างที่ปากพูด เช้าวันต่อมา ทีมการตลาดได้รับมอบหมาย ให้ไปเตรียมงานเปิดตัวโฮมสเตย์สาขาใหม่ที่ต่างจังหวัดด้วยความที่ระยะทางไปกลับมันไกลและต้องไปนอนค้างที่นั่น พี่แว่นจึงชักชวนให้เจ้าหมาเด็กนั่งรถไปด้วยกันกับพวกเขา เดี๋ยวเขาจะเอารถที่เพิ่งถอยมาสดๆร้อนๆไปเจิมถนนสักหน่อย เจ้าหมาเด็กเห็นหน้านางเอกดูไม่ค่อยชอบใจสักเท่าไหร่ จึงปฏิเสธพี่แว่นด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา บอกว่าจะเอารถส่วนตัวไปเอง ตัดภาพมาที่พี่ใหญ่ชีวอน เขาพยายามโทรติดต่อไปหามีจินเป็นสิบสิบสาย กะว่าจะบ่นเรื่องที่เธอถือวิสาสะ เอาแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดในบ้านโดยที่ไม่บอกเขาก่อน แต่ภรรยาสาวกลับไม่สนใจไม่ยอมรับมือถือ และนั่งทานดินเนอร์กับเพื่อนๆต่ออย่างสบายใจเฉิบ จนเพื่อนๆนี่ถึงกับเอ่ยปากแซวเธอ ว่าอยู่ด้วยกันมาได้ยังไงทั้งๆที่ไม่ได้รักกับสามี เซเลบสาวมีจินเล่าว่า การแต่งงานแบบคลุมถุงชนก็แบบนี้แหละ ขนาดเดทแรกยังเดทกันบนเครื่องบินเลย ทางด้านของนางเอก เธอกำลังจดจ่อกับการเตรียมของไปต่างจังหวัดอย่างดิบดี สักพักชายแปลกหน้าคนดีคนเดิม ก็ส่งข้อความมาตะล่อมมาเตาะเธออีกแล้ว ไม่พอ ยังโทรมาปั่นประสาทให้นางเอกปวดหัวเล่นๆอีกหนึ่งกลุ่มทำเอานางเอกถึงกับหัวร้อนจนทนไม่ไหว จึงเผลอหลุดปากพูดเรื่องแฟนเก่าออกไปด้วยอย่างไม่รู้ตัว เช้าวันต่อมา พี่แว่นลงทุนเอาน้องตาแป๋วคู่ใจที่เพิ่งถอยมาหมาดๆขับพาสาวๆในทีมไปดูงานที่ต่างจังหวัด แต่ระหว่างทางด้านเกิดเรื่องอายุอายะขึ้น เหตุมันเกิดจากน้องจินตราเนี่ยแหละเอาขนมขบเคี้ยว ขึ้นมากินบนรถสุดรักสุดหวงของพี่แว่น พี่แว่นหันไปเจอเข้าเลยระเบิดลงอย่างหนัก ถึงขั้นเอาถุงหิ้วครอบหัวน้องจินตราไว้ กันไม่ให้เธอกินขนมหกเรี่ยราดบนรถตัวเอง เป็นบุญของฉันจริงๆ ดีนะที่ท่านผอ.ไม่ได้นั่งรถคันนี้มาด้วย ไม่งั้นแล้วก็อับอายขายขี้หน้าแน่ จากนั้นพี่แว่นก็วกกลับมาเมาส์เรื่องเจ้าหมาเด็กอีกรอบ เขาเล่าว่าเขาช็อกมาก ที่รู้ว่าเจ้าหมาเด็กเป็นทายาทตระกูลแชโบล ความรู้สึกตอนที่รู้มันเหมือนโดนคนขับรถชนยังไงก็ไม่รู้ พี่แว่นพูดประโยคนี้ยังไม่ทันจะจบดี สักพักก็มีรถเวนตะไลจากไหนก็ไม่รู้ ขับมาพุ่งชนท้ายรถกระหลงโป้งของพี่แกอย่างเต็มแรง